หลังจากที่เราฉีด เขาเรียกอะไรปุ๋ยเกล็ดน้ำนะกระตุ้นมันแล้ว ให้มันออกยอดใหม่ เราก็จะได้ยอดออกมาแบบนี้เลยพี่น้อง มันจะเริ่มเดินจากเล็กๆแบบนี้ก่อนพี่น้องจะเห็นว่าเนี่ยอวบมากเลย คือเรากระตุ้นมันก่อนพี่น้องกระตุ้นมันด้วยปุ๋ยทางใบ เสร็จแล้วไอ้ขี้วัวพวกนี้ ที่เราใส่ไว้ก่อนช่วงหน้าฝนมันก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ยเน่า ยอดก็จะเริ่มเดินพี่น้องก็จะเห็นยอดเริ่มเดิน อันนี้ไปแล้วอันนี้เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นมาแทน ขึ้นมา แทน เนี่ยคือ ทำให้มันเขาเรียกกระตุ้นให้มันรู้สึกเสร็จแล้วมันก็จะได้ กินปุ๋ยขี้วัวที่มันละลายเปื่อยยุ่ยอยู่เนี่ย ขึ้นมานะพี่น้องเนี่ย เริ่มแทงยอดใหม่ ขึ้นมาแล้ว คืออันนี้มันบานสุดแล้วก็เริ่ม <coughs> พี่น้องจะดูตรงข้อก็จะรู้ว่า ข้อมันห่างเห็นไหม ข้อนี้ห่าง ข้อนี้มันห่าง ก็คือว่า มันยืดตัวมันยืดตัว เนี่ยไอ้เนี่ยแสบสุดเลยที่อยู่ในเนี้ยพี่น้อง ไอ้เนี่ย เขาเรียก หนอนเจาะสมอฝ้าย เนี่ย นะพี่น้อง หนอนเจาะสมอฝ้าย มันเข้าไปอยู่ในนี้เลย มันเข้าไปอยู่ตั้งแต่ยังเล็กๆ นี่ก็เริ่มอยู่ในยอดใหม่ มันเข้าไปอยู่ก่อนนะพี่น้อง เสร็จแล้วมันไปเป็นตัวในนี้ เป็นตัวหนอนอยู่ในนี้ แล้วมันก็กิน ถ้าพี่น้องเอาพวก อะไรเลนเน็ตพวกอะไรพวกนั้นไปฉีด ไม่ได้หรอก ไม่ได้ผล เพราะว่า มันเข้าไปข้างในไม่ได้ เข้าไปข้างในไม่ได้ยอดเนี่ยก็จะกุดไปเลยมันกินขาดก็เลยกินกุดเลย แต่เนี้ยผมใช้ เมทาบิล ฉีด มันก็จะซึมติด อยู่ที่ต้นเนี่ย จนมัน เป็นตัวปุ๊บพอมันเป็นตัวหนอนปุ๊บมันกัดกินปั๊บ มันตาย เลยมันกินเอาเชื้อเบตาบิวไปเห็นไหม นี่ยอดใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง กระตุ้นยอดใหม่ เพราะว่า มันได้ ประมาณกับ20 เดือนแล้ว20 เดือนแล้ว ยอดใหม่ขึ้นอวบละ เนี่ยคือ หนอน ผีเสื้อไหมพี่น้องเนี่ยคือหนอนผีเสื้อ นี่แหละไอตัวแสบเนี่ย ไอ้นี่ผมไม่ได้ฉีดนั่นผมฉีดเฉพาะตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้มันธรรมดาถ้ามันกินอย่างเงี้ยมันเสร็จไปแล้วมันกินอย่างเงี้ยถ้ามันกินต้นนี้มันเสร็จไปแล้ว เนี่ยแหละพี่น้อง ยังไงก็ ศึกษาข้อมูลแบบผมนี่แหละผมได้ทดสอบให้พี่น้องดูแล้ว ทำให้พี่น้องดูกับมือ อันไหนผมใช้ได้ว่าดีผมก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีผมบอกว่าไม่ดี ผมก็ไม่มารีวิวด้วย เอานะเอานะเอานะให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ให้กำลังใจกันด้วยให้กำลังใจกันด้วย